สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงบ้านราชนะครับ โอ้ห่างหายจาก YouTube ไปนาน เพราะว่า เอ่อเขามีเรื่องมาล่อริวอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ไปทำ โอ้จริงๆแล้วเราก็ คืออยากให้พ่อแม่พี่น้องมีประโยชน์แล้วก็เข้าถึงได้ง่าย ผมก็ไปทำคลิปสั้นๆหนึ่งนาที ทีนี้วันนี้ก็ เอา เห็นความสำคัญในเรื่องของขยายความ เพราะว่าสั้นไปมันก็ไม่ดี เราก็มาทำ สูตรการดูแลสุขภาพด้วยตนเองง่ายๆในบ้านเราเนี่ย เรามีอะไรบ้างใน ครัวเรือนในรอบสวนเราเนี่ย วันนี้ก็ มีตัวนี้อยากนำเสนอก็คือมามาดูกันครับ ว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้าง เราก็ตัดเอาไป เอาหัวแก่ๆสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยนะครับ สักสามถึงสี่หัว นี่ ตัวนี้ก็จะ มีประโยชน์มาก ในเรื่องของขับปัสสาวะลดความดัน อ่ามันใช้ได้หลายอย่างสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ย แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำ อะไรยังไงนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมีหลักสูตรที่ดูแลภายนอก ให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับชมกัน ไปกันครับ นำมาล้างให้สะอาดนะครับ จริงๆแล้วใช้ได้หมดเราก็ล้างเอา ใช้ได้หมดเลย มาถึงขั้นตอนนี้เราก็ จะมีวัสดุอุปกรณ์อยู่ก็คือ อันนี้ไว้กรองเอาน้ำนะครับ โคก โคกหินหรือ ใครมีเครื่องปั่น หรือใครมี อะไรก็ใช้ได้นะครับ เอาเครื่องปั่นหรือว่าโคกหินหรือโคกธรรมดาก็ได้ มาตำเพื่อให้แตก แล้วก็จะได้ทำวิธีขั้นตอนอื่นต่อไป ได้มาแล้วเราก็ เอาหัวที่มันสดชื่นใหญ่ๆหน่อย สักสี่หัวก็ได้นะครับ แล้วเราก็นำมาหั่น มันเป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่าเราจะตำนะครับให้ละเอียด ได้มาแล้วนะครับเราก็มาตำ ให้ละเอียด อันนี้แน่นอนเลยนี่ สากนี่ซื้อมาสองร้อยบาทราคาหายไปยังหายไปแล้ว อันนี้ซื้ออยู่ที่โคราชนะครับนี่ หนักอย่างดีเลย ครับหลังจากที่เราตำ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาคั้น คั้นใส่น้ำ เติมน้ำลงไป ประมาณ ร้อยซีซี ร้อยถึงร้อยห้าสิบซีซีนะครับ เราก็คั้นเอาน้ำ คั้นเหมือนคั้นน้ำยะนางนี่นะครับคั้นให้น้ำมันออกเออนี่มันก็จะออกเป็น ลักษณะของสีของ สีของน้ำ น้ำสมุนไพรของเรานะครับ ไม่เยอะใช้ ประมาณนี้แหละก็ทำได้ทุกวัน ดีขึ้นแล้วก็ค่อย เลิกใช้กันนะครับ อ่า โอเคโอเคได้แล้วนะครับ อ่า ทีนี้ได้มาแล้วก็จะได้น้ำสีแบบนี้แหละเป็นสีแบบเหมือนน้ำอ้อยเลย สีเหมือนน้ำอ้อย กลิ่นก็ อืมหอมตะไคร้นะครับ ทีนี้วิธีใช้ของเราเนี่ย เออจะมาใช้ทำไมนะครับ อันนี้คือ เป็นสูตรที่ทำให้ผม แห้งแตกปลายน้อยลง แล้วก็รังแคก็จะหายไป คนที่มีปัญหาเรื่องรังแคเรื่อง โอ้เป็น เกาที่ไรนี่ออกมาเป็นขุยๆอย่างนี้ เราก็มาใช้วิธีนี้ แล้วก็เอามาชโลม หลังจากที่เราสระผมเช็ดให้แห้ง เราก็เอาน้ำตัวนี้มาชโลมผมไว้ สัก สามสิบนาที เราก็ไปล้างออก แล้วเราก็ไปนอนนะครับอันนี้ ทำก่อนนอน เราก็จะแล้วเส้นผมอะไรพวกเราของเรานี่ก็จะดีขึ้น ค่อยๆดีวันดีคืนนะครับ ใครที่เอาไปใช้แล้วก็ได้ผลยังไงก็อย่าลืม บอกต่อกันไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe YouTube หมอแตงบ้านราชนะครับ